สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรครับ ก็มาดูกันตั้งแต่หลังวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลง ของ ดวงดาวนะครับ ซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่มากๆ ก็คือดาวพลูโตนะครับ ที่เคลื่อนย้ายจากราศีมังกรเนี่ย ก็คือออกจากราศีกุมเนี่ยแหละครับ ไปสู่พลังงานของราศีกุม ก็คือในรอบ ยี่สิบ ปีเลย ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่าดาวพลูโตเนี่ยไม่ได้เคลื่อนย้าย หนึ่ง ปี สอง ปี เหมือนดาวพฤหัส เหมือนดาวเสาร์อะไรแบบนี้ที่แบบระยะสั้นๆนะครับ แต่นี่มันแบบ ย้ายทีมันก็มีผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมานะครับ สำหรับชาวมังกรนะครับ ลองมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อิทธิพลตรงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างนะครับ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางให้กับคุณนะครับ ผมขอปรับ โอเค ผมขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกการสนับสนุนทุกการติดตามนะครับ ก็ มาดูกัน ชาวมังกรครับ ดาวพลูโตเคลื่อนย้ายโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าดาวพลูโตมันเกี่ยวกับการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนกันเนาะก็ลองมาดูกัน Follow your dream ครับ Moon in Pisces ความฝันความปรารถนา intuition พลังจิต psychic ability ของคุณ แล้วก็มี Capricorn เนี่ยครับ มันเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงของคุณ Sun in Capricorn ก็คือราศีคุณนั่นแหละครับ Work diligently toward your goal ครับ ก็คือ การสร้างความมั่นคง การสร้างฐานะ การบริหารจัดการการเงินนะครับ หรือการเติบโตใน ในงานในอาชีพในธุรกิจอะไรต่างๆเหล่านี้ ดาวพลูโตเคลื่อนย้ายครั้งนี้จะมีอิทธิพลอะไรต่อคุณ หรือส่งผลอย่างไรต่อพลังงานคุณบ้างครับ มี acceptance ครับ Eclipse in Cancer จริงๆมันส่งผลในเรื่องราวของอารมณ์นะครับ แล้วก็ เรื่องราวในในในบ้านของคุณบ้านภายในของคุณด้วย บางคนอาจจะเกี่ยวเนื่อง การเปลี่ยนแปลงบ้าน รีโนเวทบ้าน ย้ายที่อยู่ เคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนงานนะครับ หรือต่อเติมบ้านอะไรแบบเนี้ย เปลี่ยนถิ่นฐานย้ายถิ่นฐานก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งมันคือ การกลับเข้าไปปรับแก้อารมณ์หรือปมภายในเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับบ้านคนใกล้ชิดอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับ มันเป็นพลังงานเหล่านี้ขึ้นมา Follow your dream ครับในไพ่ใบแรกเนี่ย Wanderlust ครับ คือ มันเหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยมันไปกระตุ้นคุณหรือสัญชาตญาณคุณด้วยนะครับ เพราะว่า ไพ่ใบนี้ Pisces เป็นพลังงานของราศีมีนหลายๆคนอาจจะอยู่ในพลังงานลัคนาของธาตุน้ำคุณเป็นราศีมังกรก็จริงแต่คุณมีลัคนาที่เป็นธาตุน้ำนะครับ ก็คือ intuition สัญชาตญาณปัญญาญาณนะครับ ตรงเนี้ยอาจจะพูดถึงช่วงเวลาของการปล่อย อย่ากลัวที่จะปล่อยวางอดีตนะครับ ปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ไปสู่สิ่งที่ใช่ขึ้นนะครับ มันคือการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวคุณในทุกๆด้านทั้งกายภาพงานหรืออารมณ์ต่างๆไปสู่สิ่งที่ใช่สำหรับคุณมากขึ้น บางสิ่งที่มันเป็นกรรมเก่ามันกำลังจะจบไปความสัมพันธ์เก่าๆอะไรที่ไม่ใช่มันกำลังจะจบไปเพื่อให้คุณเปิดรับกับสิ่งที่ดี บางคนอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องราวของงานใหม่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าการตัดสินใจของคุณด้วยนะ เพราะว่าทุกๆเส้นทางชีวิตที่คุณตัดสินใจมันก็นำพาคุณไปสู่เส้นทางใหม่เสมอนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องราวของ การหันกลับมาเยียวยาตัวเองได้ด้วยสำหรับบางคน ชาวมังกรนะครับ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเลยคือเรื่องงานความสำเร็จในเรื่องงานนะครับในไพ่ใบนี้ความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นด้วยความมังกรอ่ะมังกรต้องการความมั่นคงต้องการความสำเร็จต้องการที่จะแบบมีชื่อเสียงต้องการที่จะมีความรู้สึกมั่นคงในอาชีพในการงานตรงนี้คือพลังงานบวกคือพลังงานที่ดีนะครับในไพ่ใบนี้หมายถึงเป้าหมายของคุณนะครับที่คุณมีมันมาพร้อมอะไรมังกรเป็นพลังงานของความอดทนความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นในตัวคุณเองด้วยในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะพูดถึงงานใหม่ที่จะเข้ามาหรือการเปลี่ยนแปลง รูทีนการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่พฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่หรืองานที่น่าสนใจจ็อบที่น่าสนใจกำลังจะเข้ามาหรือมันอาจจะมีโอกาสโปรเจกต์งานที่คุณทำนะครับหรือคุณไปสัมภาษณ์งานมาแล้วแหละมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ด้วยนะครับหรืออาจจะพูดถึงเรื่องราวของการเรียนที่แบบ ได้ตามที่คุณได้ตั้งเป้าไว้ไพ่ใบนี้มันคือ ช่วงเวลาของการที่คุณแบบหรือใครที่ไม่ได้เปลี่ยนงานนะครับไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานแต่มันคือช่วงเวลาของการ อาจจะเปลี่ยนกระบวนการใหม่ ทำหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆลงไปหรือ หาช่องทางใหม่ๆทางการเงินเพิ่มขึ้นให้กับคุณก็ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับมันเป็นจังหวะเหล่านี้ มันเหมือนกับว่าชาวมังกรการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันทำให้คุณขับเคลื่อนชีวิต ไปในเส้นทางที่ที่ก้าวหน้าขึ้นก็ได้ไปในเส้นทางที่เป็นเสียงเรียกของตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะครับในหมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขยี่สิบแปดตรงนี้เนี่ย acceptance คือการยอมรับนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างสำหรับบางคนจุดเปลี่ยนในที่นี้คือการตื่นรู้ในตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยบางทีบางครั้งสิ่งที่มันเป็นภายนอกอ่ะมันกำลังสะท้อนอะไรอยู่หรือเปล่าในภายในนะครับ บางคนนะครับมันอาจจะเป็นลักษณะของความมั่นคงในบ้านก็ได้นะครับ เปลี่ยนงานเหมือนกันเนี่ยไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนงานหรือมันมี impact อะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณต้องออกจากสถานการณ์ บางอย่างไปสู่สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณ คุณคือคนเลือกเส้นทางชีวิตของตัวคุณเอง เลือกการใช้ชีวิตเลือกสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ มันมาจากตัวคุณด้วย ในด้านของ spiritual ครับ จิตใจคุณประสบการณ์ภายในหรือ มันมีบางอย่างที่คุณเข้าใจกระบวนการของชีวิตของจักรวาลของธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น คุณในไพ่สองใบเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าคุณต้องเชื่อ intuition ของตัวเอง หรือเชื่อความรู้สึกของตัวเอง บ้างนะครับ ขออนุญาตเลื่อนหน่อย โอเค ขอดูหน่อยนะครับว่าอิทธิพลของดาวพลูโตเคลื่อนย้ายยกย้ายตรงเนี้ย จะส่งผลอย่างไร ต่อคุณอีกบ้าง ชาวราศีมังกร ว้าว Ten House ครับ บางคนเนี่ย ดาวพลูโตของคุณอาจจะมีดาวประจำตัวอยู่ในเรือนที่สิบ คือเรือนแห่งความสำเร็จทางการงาน ต้องบอกว่าชาวมังกร ผมก็คือราศีมังกร คือ การไต่เต้าความสำเร็จในการงาน มันอาจจะยากเพราะว่ามันมีภูเขา ภูเขาคืออะไร คืออุปสรรค คือบททดสอบ คืออะไรที่คุณต้อง challenge น่ะ คืออะไรที่คุณต้องแบบ สร้างสร้างไป ถ้าคุณดูนะครับ มันเหมือนกันเลยนะครับ พีระมิดตรงนี้กับยอดเขา มันคือการวางรากฐานที่มั่นคง มันเหมือนกับว่าบางคนก็อาจจะแบบวางธุรกิจมั่นคง หรืออาจจะมองหางานที่มั่นคง หรืออะไรต่างๆ สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันไม่ได้มีงานอะไรที่มั่นคงอะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ เป็นเจ้าของกิจการ หรืออะไรก็ตาม มันไม่ได้มั่นคงเลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบงานนั้น คุณจะอยู่กับมัน หรือไลฟ์สไตล์งานอะไรบางอย่างที่แบบคุณจะชอบก็ได้ คือสังคมอาจจะมองว่า เฮ้ย คุณต้องทำงานตรงนั้น ทำงานตรงนี้เพื่อความมั่นคงหรืออะไร แต่ถ้า สิ่งที่สังคมบอกมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณรู้สึกว่า เออ สิ่งนั้นมันไม่ใช่คุณอ่ะ มันอาจจะ เป็นการต่อต้านพลังงานที่แท้จริงของตัวคุณก็ได้ แต่เมื่อคุณรู้สึกว่า เออ คุณทำงานในธุรกิจของตัวเองอะไรแบบเนี้ย เป็นงานอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุข เป็นไลฟ์สไตล์ที่ใช่ คุณมีเวลา ใช้ชีวิต คุณมีเวลาออกกำลังกาย คุณมีเวลานอนที่เพียงพอ หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้มันอาจจะถูกกับคุณก็ได้นะครับ Ten House คือ Authenticity คือ การไปอยู่ในที่ที่เป็นตัวคุณจริงๆ ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย ของดาวพลูโตอ่ะ มันทำให้คุณโตขึ้น มันทำให้คุณแกร่งขึ้น มันทำให้คุณแบบ คุณอาจจะต้องอดทนอ่ะ ในช่วงเนี้ย ช่วงการเปลี่ยนถ่าย การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยนะครับ คุณอาจจะต้องอดทน คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ ที่ยากลำบากอยู่ก็ได้ ในเรื่องเงิน ในเรื่องอารมณ์ของตัวเองที่มันแปรปรวนหรืออะไรก็ตามอะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณผ่านมันไปได้ ถ้าคุณอดทนมากพอครับ คุณจะเห็น สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณ เป็นเรื่องอะไรก็ได้นะครับ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้สำหรับชาวมังกรจะส่งผลอย่างไรบ้าง Ace of Cups ความสุข นะครับ ความสุขเรื่องราวที่น่ายินดีโอกาสดีๆนะครับ หรืออารมณ์ของคุณที่มันดีขึ้นปรับพลังงานดีขึ้นคุณอาจจะสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาอารมณ์ของคุณมันแปรปรวนนะครับ Two of Wands บางคนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ งานใหม่ โอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา แต่นั่นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไหม หรือขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบโอกาสเหล่านั้นหรือเปล่า บางคนอาจจะเป็นการเดินทางนะครับ ไปต่างประเทศ วางแผนไปต่างประเทศ อะไรแบบนี้ Hierophant ครับ ไพ่ของ knowledge ไพ่ของปัญญา ไพ่ของคนที่ ที่มีองค์ความรู้หรือมี skill หรือมีทักษะครับ ที่สามารถจะเติบโตไปสู่ เนี่ยจุดสูงสุดของชีวิตได้ ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นคนเก่งครับ คนที่มาเจอคลิปนี้ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเลือกเส้นทางชีวิตไหน นะครับ King of Swords มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยจริงๆ ไพ่ King of Swords ขึ้นมาคือผู้นำตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ นั่งอยู่บนบัลลังก์นั่งอยู่บนเก้าอี้ นั่งอยู่บนจุด ที่สูง นะครับ มีความกลัว มีความประหม่านะครับ ว่าจะตัดสินใจอย่างไรดีนะครับ คุณลองหาสมดุลระหว่างกระบวนการคิดและเสียงภายในของตัวคุณดูครับ คุณอาจจะได้รับคำตอบก็ได้ มันอาจจะเป็นในลักษณะของความสำเร็จในอาชีพชื่อเสียง ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ บางคนอาจจะมีเส้นทางชีวิตเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้นำองค์กรชุมชนนะครับ หรือเติบโตในสายงานของตัวคุณเลยก็ได้ หรือบางคนชอบงานอิสระไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบอะไรแบบนี้ คุณก็อาจจะเติบโตเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีธุรกิจของตัวเองทำอะไรของตัวเองแล้วคุณมีความสุขก็ได้ครับ อืม Knight of Swords ครับ พลังทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละครับ Knight of Swords Passion แรงบันดาลใจนะครับ Page of Coins หลายๆคนก็ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของ งานเนี่ย ถ้าไม่ได้เปลี่ยนงานเลย มันก็อาจจะเป็นการพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ก็ได้ หรือถ้าใครเปลี่ยนงาน มันก็คือโอกาสการเติบโตของคุณเหมือนกัน ต้องบอกว่ามันคือการเติบโตในทิศทางการงานไปสู่เป้าหมายของคุณนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่ง Page of Coins นะครับ คือการเงิน การเปลี่ยนแปลงของดาวพลูโตตรงนี้ส่งผลโดยตรงกับความมั่นคงทางการเงินของตัวคุณ คุณอาจจะมองหางานที่มั่นคง หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือ พลังงานของพลูโตทำให้คุณเข้าใจในเรื่องราวของ ของ ความสุขในวัตถุหรือความสุขในชีวิตก็ได้สำหรับบางคนนะครับ ใต้สำรับคือ The Moon มีความลังเลนะครับ มีความลังเล มีความไม่มั่นใจนะครับ ในการตัดสินใจของคุณครั้งนี้ หรือมีความกังวลกระวาย หรือ คุณมีความรู้สึกกลัวครับ อืม Queen of Cups ไพ่กำลังบอกกับคุณครับว่า Queen of Cups คือ ไม่ว่าเส้นทางไหนก็ตาม หรือการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยเป็นอย่างไรก็ตาม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอารมณ์นะครับ ความรู้สึกของคุณต่องานต่อการใช้ชีวิตของคุณแบบไหน ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับ คือ Queen of Cups ของคุณเนี่ยคือสภาวะอารมณ์ของคุณนั่นเองนะครับ ที่จะดึงดูดกับสิ่งดีๆต่างๆเข้ามา แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรผมมองว่า ผมเห็นถึงการเติบโตในเส้นทางของคุณนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้ แต่จักรวาลก็มีแผนอะไรบางอย่างให้กับคุณอยู่แล้ว เมื่อถึงตอนนั้นนะครับ คุณอาจจะต้องแบบ ชัดเจน surrender นะครับ แล้วก็ go with the flow ไปนะครับ อะไรเข้ามาก็รับไว้อะไรแบบนี้นะครับ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติม be generous to spirit พลังงานของผู้นำสิงโตนะครับ Lion Spirit คุณมีมีความเป็นผู้นำในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจง จงนำจงเป็นผู้นำเส้นทางชีวิตของตัวคุณนะครับ จงเชื่อมั่นแน่วแน่ในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะแบบชัดเจนในเป้าหมายของตัวคุณว่าคุณต้องการอะไรแล้วก็ลุยกับมันนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับชาวมังกรนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ